ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันแบบ pickacard นะครับ ช่องเราจะมีการดูดวงทั้งแบบ random และ pickacard สลับกันไปตามความเหมาะสมนะครับ และที่แน่นอนคือเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงสามารถติดต่อมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ การดู pickacard วันนี้เราก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคยนะครับ กองที่ 1 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีเหลืองท้าวเวสสุวรรณและกองที่ 3 สีม่วงพระขุนแผนนะครับ อยากให้ทำสมาธิทำใจสบายๆเลือกไพ่เพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อความแม่นยำสูงสุด แต่ถ้าอยากดูหลายกองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ดูได้เช่นกันนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้คือ พลังแห่งรักจะนำพาใครมาพบคุณ ทำใจสบายๆนะครับ เลือกกองไพ่นะครับ และเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำทำนายของแต่ละกองกันได้เลยครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 กองสีแดงนะครับ วันนี้กับหัวข้อการดู pickacard พลังแห่งรักจะนำพาใครมาพบคุณนะครับ คุณที่เลือกกองที่ 1 ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห สี่ไม้เท้าใบแรกเลยยินดีล่วงหน้านะครับ Four of Rods หรือ Four of Wands นะครับความหมายเดียวกัน 4 ไม้เท้านะครับ ไม่ธรรมดาใบนี้เป็นไพ่แห่งความมั่นคงเปิดกันเห็นๆนะออกมาใบแรกเลย เป็นความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือแม้แต่ความรักการลงเอยแต่งงานก็ได้เช่นกันในบางท่านนะครับ ใบแรกสวยงามเลย พลังแห่งรักกำลังจะนำพาใครเข้ามาพบคุณนะ อุ้ย เด็กถือดาบ Page of Swords คุณดูแลตัวเองดีนะคุณมีมาตรฐานของคุณใช้ได้เลย ในการจะเลือกคบหรือไม่คบใครอะไรแบบนี้ 7ไม้เท้า Seven of Wands อาจจะต้องมีการเผชิญอุปสรรคบางอย่างเพื่อการเติบโต ไม่ต้องกังวลนะครับ ใครๆก็มีนะครับ การต่อสู้ฝ่าฟันหรือพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อการเติบโตแบบนี้นะ แล้วก็ Judgment คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ หรือมีใครบางคนที่คู่ควรเข้ามาหาคุณตามหัวข้อเลยนะ พลังแห่งรักจะนำพาใครมาพบคุณนะครับมาดูกันนะครับ 9 เหรียญ Nine of Pentacles โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์ มั่นคงมั่งคั่ง ไม่ว่าจะเป็นการเงินตรงๆตัวตามไพ่เหรียญหรือตีความเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้เช่นกันนะ หนึ่งถ้วย Ace of Cups มาแน่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่มิตรภาพใหม่ๆ หรือแม้แต่มีคนที่น่าสนใจเข้ามาหาคุณด้วยพลังแห่งรักตามหัวข้อเป๊ะๆ เปิดกันเห็นเห็นเอาไปต่อ โอ้7เหรียญ Seven of Pentacles จุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินอาชีพหรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป3เหรียญ Three of Pentacles การพูดคุยการเจรจาหาข้อตกลงร่วมกัน เรื่องอะไรกันหนอ และ The Hierophant โอ้โห ใบนี้ไม่ธรรมดา มีใบแรก 4 ไม้เท้า และมี Hierophant พลังแห่งรักมีโอกาสนำพาคนที่น่าสนใจเข้ามาแล้ว2ใบนี้ถึงขั้นแต่งงานได้ถ้าต้องการอ้าวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใครจะเข้ามานะครับ พลังแห่งรักจะนำพาใครเข้ามาพบคุณนะ ใบแรกออกมา4ไม้เท้าแล้วเนี่ย เป็นไพ่ของความมั่นคง ความยินดีชัดเจนการเฉลิมฉลองนะครับ4ไม้เท้า คนสองคนภายใต้ ซุ้มประตูของความยินดีแบบนี้จะตีความว่าเป็นซุ้มประตูงานแต่งงาน หรือการเฉลิมฉลองใดๆก็ได้เช่นกัน ใบนี้ถ้ามองเรื่องชีวิตส่วนตัวการงานการเงินก็คือคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จดังหวังเลยในเรื่องการงานการเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแบบนี้มีความยินดีเกิดขึ้นมีความมั่นคงกับชีวิต แต่ถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ใบนี้เป็นไพ่แต่งงานเลยนะและไม่ธรรมดาดังกล่าวไปแล้วว่ามีไฮโรแฟนออกมาด้วย พลังงานการแต่งงานการครองคู่ชัดเจนมาก ถ้าคุณคนโสดมาดูนะ คลิปนี้วันนี้ผมมองว่ามีโอกาสได้คู่นะครับนะอาจจะไม่ได้ถึงกับปุบปับแต่งเลย อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่าจะมีคนที่น่าสนใจมีคนที่คู่ควรเข้ามาเลยนะครับ ตัวคุณเองที่ผ่านมาคุณ มีมาตรฐานในการใช้ชีวิตค่อนข้างดีเลย เรียกว่าคุณรู้ว่าอะไรควรไม่ควร คุณรู้ว่าใครเป็นยังไง คุณอ่านเกมต่างๆ ขาดว่าใครเข้ามาเพื่ออะไรแบบไหนอย่างไร คุณสามารถเลือกได้ว่าจะคบหรือไม่คบใครแบบนี้นะครับทำให้ชีวิตคุณค่อนข้างสุขสบาย แล้วก็ถูกรบกวนน้อยนะครับนะใครเข้ามาไม่ดีคุณจะรู้ทันแบบนี้ ถ้าใครมาดีคุณก็ต้อนรับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันไปแบบนี้ คุณปกป้องตัวเองดี แล้วก็เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงทุนลงแรงไปมันค่อนข้างมาถูกทาง และเรียกว่าคุณรู้ดีว่าคุณต้องการอะไรนะครับ ข้อดีคือคุณรู้ตัวว่าต้องการอะไร เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับสิ่งที่ใช่ เพื่อให้ได้อนาคตได้ชีวิตที่ดีแบบนี้ และแน่นอนว่าที่ทุกสิ่งที่คุณทำไปไม่สูญเปล่า สิ่งที่คู่ควรคนที่คู่ควรกำลังจะเข้ามา ถ้าคุณที่คาดหวังเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวการพัฒนาครอบครัวส่วนตัวพ่อแม่พี่น้องอยากให้พ่อแม่พี่น้องสุขสบายอยากให้ตัวเองสุขสบายคุณจะได้รับความสุขสบายตามสมควรแก่เหตุเลยนะครับถ้าคุณทำคุณงามความดีไว้คุณจะได้ผลตอบแทนดีๆแน่นอนแต่ก็ต้องทำนายตามตรงเช่นกันว่าถ้าคุณเคยทำอะไรผิดพลาดไว้ก็ต้องรับผลอันนั้นก่อนนะครับ เคลียร์ปัญหาก่อนถึงจะสิ่งดีๆถึงจะมานะโดยลำดับนะทำนายกันตรงๆนะครับนะใบนี้คือสิ่งที่ควรจะได้นะสิ่งที่คู่ควรแต่ผมมองว่าคุณจะได้สิ่งที่ดีแน่นอนเพราะว่าใบนี้มา9เหรียญนี่ไม่ธรรมดา9เหรียญนี่บ่งบอกชัดถึงถ้าตีการเงินตามไพ่เหรียญคือเงินเยอะไพ่นี้เป็นไพ่เศรษฐีใบหนึ่งเลย9เหรียญเงินเยอะเยอะมากหลักล้านนะครับนะแต่ถ้าไม่ได้มองในเรื่องการเงินตีเป็นความสัมพันธ์ตามหัวข้อใบนี้คุณจะเจอคนดีเจอคนที่คู่ควรเรียกว่าเข้ามาแล้วส่งเสริมชีวิตให้เจริญก้าวหน้าได้เช่นกัน พลังแห่งรักกำลังจะนำพาใครบางคนเข้ามาพบคุณแล้วหนึ่งถ้วยออกมาชัดเจนเปิดกันเห็นนะหนึ่งถ้วยคือมิตรภาพใหม่ความสัมพันธ์ใหม่เพื่อนใหม่ใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนใหม่ใหม่เอี่ยมแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมีโอกาสเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนแล้วเขาจะเป็นใครได้บ้าง ตามหน้าไพ่โดดเด่นที่จะเป็นคนที่เข้ามาเพราะมีกิจกรรมร่วมกันมีเหตุการณ์บางอย่างร่วมกันทำงานร่วมกันเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าได้หรือเป็น connection ร่วมกันแม้แต่ไม่ได้รู้จักกันโดยตรงแต่มีเพื่อนร่วมกันมีคนรู้จักร่วมกันมีตัวกลางคอยประสานให้แบบนี้หรือแม้แต่มีพ่อสื่อแม่สื่ออยากจับคู่คุณทั้งสองคนก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ที่คนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมีบุคลิกภาพที่ดีชีวิตที่น่าสนใจ ดูเป็นคนใจดีอะไรแบบนี้อยากจะหาคู่ให้อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเรียกว่าคนรอบข้างส่วนใหญ่สนับสนุนคุณอยากเห็นคุณมีความรักที่ดีมีชีวิตที่ดีแบบนี้เป็นไปได้ ลักษณะคนคนนี้ถ้าเข้ามาปุ๊บคุณจะโชคดีในทันทีเลยเรียกว่าพอเขาเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นถ้าคุณเคยเสี่ยงโชคแล้วไม่เคยได้เลยมีโอกาสที่คนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณจะเริ่มมีโชคดีมีโชคลาภหรือแม้แต่ถ้าไม่ใช่โชคลาภเงินทองคุณจะมีข่าวดีอยู่เรื่อยๆจากการที่ได้คบหาคนคนนี้นะครับเขาจะนำพาโชคดีมาสู่คุณคนคนนี้ดวงสมพงษ์กับคุณมาก The Hierophant นี่เป็นความสัมพันธ์ที่สะอาดบริสุทธิ์ใจมาดีแน่นอนแล้วก็ สามารถพัฒนาได้ถึงขั้นแต่งงานใบนี้ไม่ธรรมดา The Hierophant มีความหมายเป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้และอย่าลืมใบแรก4ไม้เท้า2ใบนี้ออกมาคู่กันโอกาสลงเอยกันสูงมากกับคนคนนี้ที่จะเข้ามานะครับอยู่ที่คุณว่าคุณอยากจะครองคู่กับเขาไหมหรือว่ายังอยากอยู่คนเดียวไปก่อนอยากโสดอิสระไปก่อนกรณีคุณคนโสดนะคุณคนโสดบางคนอาจจะอยากอยู่อิสระไปก่อนก็คบเป็นเพื่อนได้ไม่มีปัญหาคนนี้ไม่มีพิษภัยมาดีส่วนคนที่มีคู่นะคุณมีเสน่ห์แล้วอาจจะมีคนมาจีบเพิ่มอย่าหวั่นไหวนะครับคนที่มีคู่ดูไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นพอนะคู่ของคุณดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนะพลังงานกองนี้วันนี้หัวข้อนี้โดดเด่นมากกับคนโสดที่จะได้มิตรใหม่ที่มีโอกาสพัฒนาเป็นคนรักดังกล่าวนะ ลักษณะของคนคนนี้ก็แน่นอนนำพาโชคดีมาให้คุณดังกล่าว แล้วก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่ถูกใจคุณ อัธยาศัยนิสัยใจคอดีเจอกันแล้วไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมองตาก็รู้ใจอะไรแบบนี้นะครับน่ามีโอกาสที่จะเป็นคนลักษณะดังกล่าว ส่วนถ้าจะดูเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดก็นะ โดดเด่นจะเป็นธาตุน้ำแน่ๆธาตุน้ำมาเด่นเลยมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกันก็เด่นนะครับ ลองเล็งๆดูนะ ถ้ารู้จักกันแล้วลองถามวันเกิดเขาดูก็ได้ถ้ามีจังหวะถามนะครับ เอาไว้เช็คเอาไว้เช็คข้อมูลเป็นไว้ประกอบการตัดสินใจได้ แต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะเรื่องราศีเกิดเรื่องธาตุกำเนิด ไว้ดูเป็นองค์ประกอบเฉยๆนะครับนะสิ่งสำคัญคือคนคนนี้ดวงสมพงษ์กับคุณมีโอกาสเข้ามาสร้างความสุขความเจริญให้นำโชคดีมาให้ด้วย พลังแห่งรักกำลังจะนำพาคนลักษณะดังกล่าวเข้ามาหาเข้ามาพบเจอคุณกองที่1นะครับรับไว้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกองที่ 2 ต่อกันเลยนะครับไป โอเคครับมาถึงคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซี pickacard วันนี้หัวข้อ พลังแห่งรักกำลังจะนำพาใครเข้ามาพบคุณนะครับ คุณกองที่ 2ทำใจให้สบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณกองที่ 2 คุณได้ไพ่ โอ้8ถ้วย Eight of Cups คุณมีปัญหาใดๆในอดีตหรือไม่นะครับ ถ้าคุณ move on จากปัญหาในอดีตได้จะเป็นผลดีต่อตัวคุณเอง เดี๋ยวมาดูใบต่อๆไปกันนะ 10 เหรียญ Ten of Pentacles โอ้ไพ่มหาเศรษฐีไม่ธรรมดา ใบนี้ตีความเรื่องการเงินก็ได้หรือความสัมพันธ์ก็ได้ เดี๋ยวเรามาขยายความกันนะครับ โชคดีมาแน่นอน 10 เหรียญไม่ธรรมดาแล้ว2 เหรียญ Two of Pentacles คุณจะเจอคนที่คู่ควรกับคุณนะศีลเสมอกันก็ว่าได้ สบายใจได้เลยคนนี้ เด็กถือถ้วย Page of Cups โดยรวมคุณเป็นคนที่มีความสุขได้โดยง่าย ชีวิตคุณไม่ซับซ้อน คุณมักจะยิ้มให้กับทุกๆเรื่องได้ง่าย ๆ แบบเอ้ยอาหารอร่อยก็มีความสุข อากาศสบายก็มีความสุข คุณมีความสุขได้กับทุกเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ดีจัง แล้วก็ เด็กถือไม้เท้า Page of Wands ชัดๆเลย เจอคนศีลเสมอกันแล้วล่ะนะ พลังแห่งรักจะนำคนศีลเสมอกันเข้ามาให้คุณดูแล้วนะ เดี๋ยวมาดูใบต่อๆไปสิ โอ้โห The Sun เปิดกันเห็นเปิดกันสดๆ The Sun มาสบายใจได้แล้วนะครับ ความสุขความเจริญทุกรูปแบบมาแน่นอนThe Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลนะครับ ยินดีล่วงหน้าเลย The Fool ความสุขสบายละลาสบายกายสบายใจ โอ้โห ไม่ธรรมดา รู้ละรู้ละรู้ละ จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอิสระทั้งทางกายทางใจ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่บังคับกันอะไรแบบนี้ คุณอยากทำอะไรก็ทำได้ตามปกติ โดยที่มีเขาคอย support เป็นไปได้นะครับ เก้าไม้เท้าไม่ต้องกลัวเก้าไม้เท้า อาจจะต้องมีเรื่องหนักๆให้บริหารจัดการบ้างผมมองว่าเป็นเรื่องการงานหรือการพัฒนาอาชีพพัฒนาตัวเองแบบนี้นะครับ ความสัมพันธ์ดีแน่นอนอย่าลืมว่ามี The Sun นะ ต่อให้เหนื่อยก็คุ้มอ่ะ โอ้โหชัดๆ8เหรียญ Eight of Pentacles มีความก้าวหน้าแน่นอนมาขยายความกันนะครับวันนี้คุณกองที่2พลังแห่งรักจะนำพาใครเข้ามาพบคุณก็ต้องทำนายกันตามหน้าไพ่เลยว่าชีวิตคุณช่วงนี้ถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่นะขอให้คุณ move on ให้ได้นะแล้วมันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะถ้าคุณ move on ได้แล้วทำนายว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาเร็วๆนี้ถ้าคุณยัง move on ไม่ได้ขอให้ฮึบไว้หน่อยเรียกว่าพยายามทำใจให้ได้ว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไปหรือปัญหาใดถ้ามันเกินเยียวยาก็ปล่อยวางละทิ้งไปเลยคนเราไม่จำเป็นต้องแบกสิ่งที่เกินกำลังไว้นะครับนะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจได้แม้แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่สามารถตอบโจทย์ตัวเองได้อะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ move on ละทิ้งไปเลยนะเพื่อชีวิตใหม่นะครับเราแนะนำกันแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆนะสิ่งใดถ้าต้องรับผิดชอบก็ทำให้ถึงที่สุด แต่ถ้ามันถึงที่สุดแล้วยื้อไม่อยู่ก็ต้องปล่อยวางนะครับนะประมาณนี้นะครับในความหมายของไพ่นะ ตามมาด้วย10เหรียญถ้าคุณ move on จากปัญหาเก่าๆได้หรือสิ่งที่ค้างคาใจในอดีตได้คุณจะเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าแน่นอน10เหรียญนี่ตีความได้หลากหลายอย่างชัดๆอย่างแรกคือถ้าตีความด้านการเงินตรงๆตามความเป็นไพ่เหรียญคือการงานการเงินคุณจะดีขึ้นมีการเงินลื่นคล่องขึ้นคนที่มีปัญหาการเงินมีโอกาสฟื้นตัวลืมตาอ้าปากได้คนที่ไม่มีปัญหาการเงินมีโอกาสสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีกทำนายตามความ10เหรียญถ้าตีเป็นการเงินนะแต่ถ้าไม่ได้มองเรื่องการเงินมองเรื่องความสัมพันธ์ตามหัวข้อนี้แปลว่าคุณกำลังจะเจอคนที่คู่ควรอย่างสูงมากๆเลยนะครับคนที่คู่ควรกำลังมาแน่นอนชัดๆคนที่คู่ควรคนที่ศีลเสมอกันกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับเขาจะเป็นใครได้บ้างมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสุขเหมือนกับคุณเนี่ยแหละตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายดังที่ผมกล่าวไปแล้วตอนต้นนะอาหารอร่อยก็มีความสุขอากาศดีสบายๆก็มีความสุขตื่นนอนมีความสุขก่อนจะนอนก็มีความสุขฝันก็ฝันดีอะไรแบบนี้ชีวิตมีความสุขได้อย่างง่ายดายคุณมองโลกในแง่ดีเรียกว่าอะไรก็ดูดีไปหมดในสายตาคุณคุณไม่ค่อยเครียดนะครับตามใบนี้และคุณจะเจอคนที่ลักษณะคล้ายๆกับคุณเนี่ยแหละคือจะเรียกว่าสุขนิยมก็ได้นะหมายถึงชอบความสุขชอบชีวิตสบายๆไม่สนใจดราม่าไม่นินทาคนไม่แบกรับเรื่องร้ายๆของคนอื่นไม่อ่านข่าวร้ายไม่อะไรแบบนี้เป็นคนที่มีความสุขโดยธรรมชาติอ่ะใช้คำนี้แล้วกันศีลเสมอกับคุณแน่นอนและ The Sun ออกมาโอ้คุณเอ๋ยหายห่วงครับผมความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนไม่ว่าคุณกับเขาจะรู้จักกันมาก่อนหรือไม่ ตามหน้าไพ่จริงๆแล้วดูแล้วน่าจะรู้จักกันมาแล้วพอสมควรแต่ยังไม่สนิทกันนะครับเพียงแต่ว่านับจากนี้ไปคุณกับเขามีโอกาสสนิทสนมกันมากขึ้น The Sun การันตีถึงความดีงามทั้งหลายทั้งปวงในทุกๆแง่มุมการที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตมีโอกาสที่คุณกับเขารู้จักกันอยู่แล้วและจะสนิทสนมกันมากขึ้นด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีงานร่วมกันกิจกรรมร่วมกันหรือแม้แต่บางท่านมีงานอดิเรกคล้ายๆกันชอบออกกำลังกายชอบไปวิ่งไปว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือปลูกต้นไม้หรือชอบทำอาหารหรือมีกิจกรรมใดก็แล้วแต่ที่ทำเหมือนๆกันอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าศีลเสมอกันค่อนข้างเป็นคนที่มีจริตไลฟ์สไตล์คล้ายกันมากมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันมองตาก็รู้ใจไม่ต้องพูดกันเยอะกับคนคนนี้เขาคนนี้เมื่อเข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างให้อิสระซึ่งกันและกันแน่นอนว่าในโลกแห่งความเป็นจริงความสัมพันธ์หลายๆคนหลายๆคู่พอคบหากันแล้วเกิดการบังคับกันสั่งกันต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ห้ามโน่นห้ามนี่แต่คู่ของคุณจะไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับคู่ของคุณจะเป็นการให้เกียรติกันแล้วก็ให้อิสระกันตามสมควรคุณเคยใช้ชีวิตอย่างไรมาเขาจะไม่ห้ามคุณเขาจะปล่อยอิสระคุณชื่นชอบอะไรเขาจะสนับสนุนเขาจะยินดีด้วยเขาจะยินดีเมื่อเห็นคุณมีความสุขแล้วคุณเองก็จะยินดีเมื่อเห็นเขามีความสุขเช่นกันโอ้ยน่ารักคู่นี้พลังแห่งรักกำลังจะนำคนที่ศีลเสมอกันเข้ามาให้คุณนะครับเพียงแต่ว่าระหว่างทางก็ต้องระวังนิดนึงเตือนกันตรงๆตามหน้าไพ่ว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้างจากคนรอบข้างนะคนรอบข้างที่จับตาดูอยู่เพราะบางทีความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะดำเนินไปได้ด้วยดีจนน่าอิจฉาใช้คำนี้เลยนะครับขออนุญาตนะไม่ต้องซีเรียสนะคนรอบข้างเขาอาจจะจับตามองคู่ของคุณมองเขากับคุณแล้วก็วิจารณ์ต่างๆนานาไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกาคนรอบข้างทำอะไรไม่ได้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีคุณกับเขาแค่มองตาก็เข้าใจกันดังกล่าวเพราะฉะนั้นคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นเสียงนกเสียงกาจะทำอะไรคุณกับเขาไม่ได้เลยนะครับ นะและถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างดังกล่าวไปแล้วว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแต่ยังไม่สนิทเพียงแต่ว่านับจากนี้เป็นต้นไปนะจะมีโอกาสสนิทสนมกันมากขึ้นจากกิจกรรมที่ทำร่วมกันนับวันยิ่งสนิทกันมากขึ้นแบบนี้นับวันยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นจนสามารถพัฒนาไปถึงขั้นเป็นคนรู้ใจได้นะจากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจบุคลิกลักษณะคนนี้เอาง่ายๆคุณส่องกระจกดูมองตัวคุณคุณเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะครับคุณเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นเลยเหมือนกับเป็นฝาแฝดของเราที่อยู่ในอีกร่างหนึ่งประมาณนี้เขาจะเป็นคนที่คล้ายกันมากเผลอๆหน้าคล้ายกันด้วยเอ้านะไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายบางทีตามความเชื่อนะเนื้อคู่กันมักจะหน้าคล้ายกันอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะครับนะลองไปสังเกตดูนะจะมีบางหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันนะรูปร่างหน้าตาบุคลิกลักษณะนิสัยความชอบทุกอย่างมันจะมีความคล้ายๆกันจนคุณรู้สึกว่าเหมือนเจอตัวคุณเองในบุคคลอีกร่างหนึ่งอีกคนหนึ่งประมาณนี้เลยนะครับเจอตัวคุณเองอีกคนหนึ่งเลยประมาณนี้เลยคนนี้โดดเด่นมากแล้วถ้าดูเพิ่มเติมถึงราศีเกิดธาตุกำเนิดเพื่อไว้เป็นข้อมูลคนนี้โดดเด่นมากธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาเลยแล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภการเด่นนะครับนะ ราศีเมษเด่นมากนะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะ เพราะไม่ว่าเขาจะเป็นคนราศีใดธาตุใดก็แล้วแต่ดวงเขาสมพงษ์กับคุณมาก พลังแห่งรักจะนำพาคนคนนี้เข้ามาพบคุณชีวิตคุณที่ดีงามอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้น คุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันเข้าใจกันง่ายมองตาก็เข้าใจแนวนี้ลองไปสังเกตดูนะครับ คุณกองที่2นะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกองที่ 3 ต่อกันเลยนะครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับวันนี้กับการดูดวงไพ่ pickacard นะครับ หัวข้อพลังแห่งรักจะนำใครเข้ามาพบคุณนะครับ คุณกองที่ 3ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะ วันนี้คุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่ โอ้7ไม้เท้า Seven of Wands ไม่ต้องกังวลนะครับ บางทีคุณอาจจะกำลังต่อสู้กับบางอย่างอยู่ หรือพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เพื่อไปให้ถึงจุดที่คุณฝันไว้แบบนี้ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้แรงกายแรงใจสักหน่อย แต่คุณทำได้นะ ผมมองแล้วนะ7ไม้เท้านี่ไม่เกินกำลังอ่ะนี่ไงชัดๆเลย ราชินีดาบ Queen of Swords คุณเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงแน่วแน่ สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ผมเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องส่วนตัวนะครับ แล้วใครกันที่จะเข้ามาด้วยพลังแห่งรัก โอ้โห ราชินีไม้เท้า Queen of Wands ไม่ธรรมดา การงานจะนำพามาหรือเปล่า5ดาบ Five of Swords อาจจะต้องมีการจบปัญหาบางอย่างเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนะ โอ้ชัดๆเลย8ไม้เท้า Eight of Wands คนนี้ดีคนนี้เข้ามาแล้วชีวิตก้าวหน้า มาส่งเสริมซึ่งกันและกัน การงานเด่นนะ จะเป็นเพื่อนร่วมงานเอาซะด้วยมั้งเนี่ยหรือหุ้นส่วนประมาณนี้ก็ได้ ลูกค้าก็ได้ ถ้าคุณทำงานอิสระค้าขายแล้วก็ โอ้ Wheel of Fortune ดีมาก ในบริบทนี้ทำนายว่าดวงขึ้นดวงกำลังดีนะครับ แล้วก็ โอ้โห ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles วันนี้มีไพ่ Queen ออกมาถึง3ใบเลยนะครับ ไม่ธรรมดาแล้ว โอ้โห ผมว่าคุณมีความสามารถหลากหลายนะ อาจจะมีหลายบุคลิก แล้วเรียกว่าปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่บ้านเป็นคนลักษณะหนึ่งอยู่ที่ทำงานเป็นอีกลักษณะหนึ่งอะไรแบบนี้ คุณรู้ดีว่าควรจะวางตัวแบบไหนกับใครก็ได้แล้วก็3ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัว3ดาบ บางทีมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่า1คนเป็นไปได้นะวันนี้นะ ไพ่ควีนออกมาถึง3ใบไม่ธรรมดา ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิง ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายพลังงานสลับฝั่งกันได้ โอ้สามเหรียญ Three of Pentacles ค่อยๆดูกันไปรู้ละกอง3นี้เดี๋ยวผมมาขยายความให้เริ่มจากใบแรก ช่วงเวลานี้คุณกำลังมีแผนงานมี plan มีฝันใดๆหรือเปล่าเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองการทำงานพัฒนางานการจะไปศึกษาต่อหรือแม้แต่การออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแบบนี้โดดเด่นมากคุณจะต้องใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างสูงเรียกว่าเหนื่อยแหละบอกตรงๆว่าเหนื่อยแต่เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าเพราะว่าดูแล้วนะ เป็นการเหนื่อยที่จะเติบโตได้มีการพัฒนาเกิดขึ้นสิ่งที่คุณคิดไว้จะเป็นจริงสิ่งที่คุณฝันไว้ไม่เกินกำลังแต่ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะบอกไว้ก่อนเลย ฝันของคุณจะเป็นจริงได้ถ้าคุณ move on จากอดีตหรือปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นถ้าคุณกำลังแบกอะไรเกินความจำเป็นแบกอะไรที่เป็นภาระเกินความจำเป็นย้ำว่าเกินความจำเป็นนะเช่นภาระของคนอื่นหรือเป็นภาระโดยใช่เหตุอะไรแบบนี้อะไรวางได้วางนะครับจะได้มีเรี่ยวแรงไปทำเรื่องส่วนตัวนะประมาณนี้นะครับเราไม่ได้แนะนำให้ละทิ้งความรับผิดชอบนะแต่บางทีเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจได้อะไรที่เป็นภาระเกินความจำเป็นย้ำว่าเกินความจำเป็นปล่อยวางให้หมดแล้วเอาเรี่ยวแรงกายแรงใจที่มีไปพัฒนาชีวิตส่วนตัวจะดีกว่านะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงขาขึ้นของคุณนะใบนี้มาทำนายว่าดวงดีแน่นอนถ้าเปิดไพ่ได้ใบนี้ใบเดียวจริงๆมันเป็นวงล้อโชคชะตาดวงสามารถดีก็ได้ ดวงขึ้นก็ได้ดวงลงก็ได้แบบนี้หมุนเวียนกันไปแต่บริบทไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้ต้องทำนายดีว่าเป็นช่วงดวงขึ้น มันจะไม่ขึ้นได้ยังไงโอ้โหวันนี้ไม่ธรรมดานะครับคุณดูนี่ ไพ่ราชินีไพ่ควีนออกมาถึง3ใบในคราวเดียวกันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆบ่อยๆนะราชินีเหรียญราชินีดาบราชินีไม้เท้าออกมาพร้อมๆกันคำทำนายที่1ผมมองจากหน้าไพ่3ใบนี้ผมมองว่าคุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นในตัวเองสูงมากคุณสามารถวางตัวให้เข้ากับทุกๆคนคนแวดล้อมได้เช่นอยู่บ้านวางตัวแบบหนึ่งอยู่ที่ทำงานวางตัวอีกแบบหนึ่งอยู่กับเพื่อนสนิทวางตัวอีกแบบหนึ่งเจอคนไม่รู้จักวางตัวอีกแบบหนึ่งเพื่อความเหมาะสมแบบนี้คุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงมากแล้วก็ดูจะเป็นที่ยำเกรงในสายตาผู้คนด้วยและในสายตาผู้คนคุณเป็นคนที่น่ายกย่องมีความสามารถหลากหลายแล้วก็ปรับตัวเก่งดังกล่าวนะครับอันนี้คือความโดดเด่นจากหน้าไพ่ที่เห็นเลยนะ และยังตีความอีกอย่างได้ด้วยว่าท่านมองในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คนที่จะเข้ามาด้วยพลังแห่งรักตามหัวข้อนี้นะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคู่ควรกับคุณมากๆเรียกว่ามาแล้วไม่มีการมาเบียดเบียนกันมาส่งเสริมซึ่งกันและกันให้เติบโตยิ่งขึ้นและเป็นคนที่มีความพร้อมมีความฐานะดีการศึกษาดีโปรไฟล์ดีก็ได้เช่นกันนะครับตัวแทนของไพ่ควีนทั้ง3ใบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายพลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้การดูไพ่แบบพลังงานรวมนี้ไม่ต้องไปแบ่งแยกเพศ ที่แน่ๆคือคุณเจอคนที่น่าสนใจเจอคนที่ดีแน่นอน ดีไม่ดีเปล่าโปรไฟล์ดีด้วยฐานะมั่นคงมั่งคั่งมั่นคงด้วยและเข้ามาส่งเสริมกันให้ชีวิตดียิ่งขึ้นเพียงแต่ว่าเขามี3ดาบออกมาแนะนำเล็กน้อยว่า อาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนนะชัดๆพลังแห่งรักมีโอกาสจะนำพาบุคคลมากกว่า1คนเข้ามาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหรือแม้แต่ยังไม่เลือกสักคนดูไปก่อนดูไปก่อนไม่ต้องรีบเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดูคุณดวงดีนะเป็นช่วงตักตวงคำว่าดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆแล้วจะเกิดสิ่งดีขึ้นดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกอุปสรรคน้อยลงอยากทำอะไรรีบทำจะลื่นจะคล่องจะประสบความสำเร็จแบบนี้นี่คือความหมายของความว่าดวงดีนะครับดวงดีคือทางเปิดฟ้าเปิดทางสะดวกแบบนี้นะอยากทำอะไรทำได้เลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนโชคดีมาขนาดนี้ความก้าวหน้ามาเห็นส่วนความสัมพันธ์กับบุคคลทั้งหลายก็ต้องแนะนำตามตรงว่าให้มันค่อยเป็นค่อยไปตามหน้าไพ่กองสามนี้ความสัมพันธ์ในเชิงคนรักคู่ครองยังไม่เด่นเท่าไหร่แต่ความสัมพันธ์ในแง่ของการได้รู้จักมิตรใหม่ก็ถือว่าเด่นการได้พบปะผู้คนเพิ่มเติมเด่นสามารถคบหาไว้ในแบบเพื่อนร่วมงานคนสนิทหรือว่า คนรู้จักหรือแม้แต่คบหาไว้เพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบนี้ก็สามารถทำได้กองสามนี้เรื่องความสัมพันธ์เราแนะนำตามตรงตามหน้าไพ่ว่ายังไม่ควรรีบร้อนนะครับคุณจะมีทางเลือกเข้ามาให้เลือกอาจจะต้องมีการตัดสินใจมีการคิดหนักหรือแม้แต่ยังไม่เลือกใครดังกล่าวคุณจะได้เป็นผู้เลือกและดังกล่าวไปแล้วว่าถ้าคุณทุ่มเทให้กับการงานการเงินชีวิตส่วนตัวมากกว่าช่วงเวลานี้คุณยังไม่ต้องไปใส่ใจความรักมากมายนักก็ได้เดี๋ยวคนไหนใช่ก็จะใช่เองเพราะว่าจากที่เห็นตามหน้าไพ่นี้คนที่ดวงสมพงษ์กับคุณที่สุดนะเขาจะยังคงอยู่ในชีวิตคุณไปอีกยาวๆโดยที่ไม่เรียกร้องขออะไรอันนี้คือข้อดี เพราะในบางคนบางดวงบางท่านนะมีคนเข้ามาแต่เรียกร้องจะเอานู่นจะเอานี่ห้ามนู่นห้ามนี่สารพัดเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาแบบนี้ก็ไม่แนะนำแต่ของคุณนี่ไม่มีปัญหาเลยคนที่เข้ามาเขาจะเข้าใจคุณยอมรับความเป็นตัวตนของคุณเรียกว่าเขาจะอยู่กับคุณเป็นคนรู้จักเป็นคนรู้ใจได้แล้วก็มีความกลมกลืนกับชีวิตคุณเรียกว่าเขาจะอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างแนบเนียนกลมกลืนไม่ดูเป็นส่วนเกินแต่อย่างใดคนที่เข้ามานี้จะคบได้คบดีนะครับแล้วก็ดังกล่าวนะถ้าคุณยังไม่เลือกใครเลยยังไม่ตัดสินใจคบหาใครเป็นพิเศษคุณสามารถคบทุกคนไว้ได้ในฐานะเพื่อนนะครับเราสามารถมีเพื่อนกี่คนก็ได้เลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันพอดูทรงแล้วอ่ะกัลยาณมิตรทั้งนั้นเลยคบได้คบดีคบแบบเพื่อนนะย้ำว่าแบบเพื่อนเราไม่ได้แนะนำให้คบซ้อนนะครับการมีเพื่อนเราจะมีเพื่อนกี่คนก็ได้เว้นระยะห่างให้ดีวางตัวให้ดีผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับคุณวางตัวเก่งคุณปรับตัวเก่งอยู่แล้วว่าควรจะวางตัวแบบไหนกับใครอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นกอง3นี้ก็ทำนายตามหน้าไพ่นะว่า พลังแห่งรักจะนำพาคนมากกว่า1คนเข้ามาพบคุณ มีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปสู่การเป็นคู่รักได้ไหมก็ต้องบอกว่ามีแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ ช่วงเวลานี้โดดเด่นมากเรื่องการงานการเงินเอาการงานการเงินก่อนนะครับ คุณกองที่ 3 ส่วนคนที่เข้ามาคบหากันไว้แบบเพื่อนนะย้ำว่าแบบเพื่อน แล้วในอนาคตจะพัฒนากับใครค่อยว่ากันอีกทีประมาณนี้นะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับครบถ้วนนะวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ